สวัสดีทุกคนในช่อง MarkkiStory ช่วงนี้กระแสข่าวสิงโตทำร้ายมนุษย์ค่อนข้างดัง หรือมาเล่าในวันนี้ ผมจะหยิบยกเรื่องตำนานในอดีต กับเหตุการณ์ที่มีสิงโตบุกทำร้ายมนุษย์ที่รุนแรงแล้วโด่งดังที่สุดมาฝากทุกคนครับ มีหลายเหตุการณ์ในตำนานและในประวัติศาสตร์ที่เล่าขานกันว่า สิงโตทำร้ายมนุษย์จนกลายเป็นเรื่องเล่าขึ้นชื่อครับ นั่นก็คือ ตำนานสิงโตแห่งซาโว Tsavo Man Eaters เคนยา เกิดขึ้นช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ระหว่างการสร้างทางรถไฟสายยูกันดาเคนยา วิศวกรและแรงงานถูกสิงโตเพศผู้สองตัว เข้าจู่โจมกลางดังคืน สิงโตเหล่านี้ไม่ล่าเหยื่อเพื่อกินแบบปกติ แต่พวกมันไล่ฆ่าแรงงานเรื่อยๆ อย่างเป็นระบบ มีรายงานว่าแรงงานกว่า 130 คนเสียชีวิต บางบันทึกบอกว่าจริงๆ ประมาณ 35-40 คน แต่ตำนานเล่าขานกันว่าเป็นร้อย ผู้รอดชีวิตบอกว่า เสียงคำรามกลางคืนชวนให้ทั้งค่ายแตกตื่น ไม่มีใครนอนหลับได้ สุดท้าย พันตรีจอห์นเฮนรี่แพทเทอร์สันสามารถยิงสิงโตทั้งสองได้ หลังจากการล่าที่กินเวลานานหลายเดือน ซากสิงโตทั้งสองถูกเก็บรักษาไว้ ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่ Field Museum of Natural History Chicago เหตุการณ์จริงอื่น ๆ ที่เล่าขาน สิงโตแห่งเนียมเบ แทนซาเนีย ฝูงสิงโตร่วมกันทำร้ายผู้คนมากกว่า 1,500 ราย ในทศวรรษ 1930 จนเป็นที่หวาดผวาไปทั้งภูมิภาค สิงโตในอินเดีย กีฟอเรสต์ มีบันทึกหลายครั้งว่าสิงโตเอเชียในป่ากีทำร้ายชาวบ้าน โดยเฉพาะช่วงที่อาหารธรรมชาติลดน้อยลง หากพูดถึงเหตุการณ์ที่โหดร้ายที่สุดในตำนาน ส่วนใหญ่คนทั่วโลกจะยกให้ตำนานสิงโตกินคนแห่งซาโวนี่แหละครับ เพราะไม่ใช่แค่การทำร้าย แต่เป็นการไล่ล่าสุดโหดอย่างต่อเนื่อง จนแรงงานสร้างทางรถไฟ แทบจะล้มเลิกงาน แล้วยุติโปรเจกต์นี้ไปเลยครับ